รามนังวา มารามนังวายังยังวาปนารามนังวา ตาสมิงสมัยเยอัญเยปิ อิสติจะสมุปนาอโรปิโน มาอิเมนันโตสังขารัง สุปันนาคาจันตังวาปหิทัง โอราลิกังวาสุขุมังวาปฏิสัญจุหิตวา สังยิเวนตวาอายังพุทธังกโหอสัง นะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสิตังสัพพโยโคสัพพโยเตนะเวปโยตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติ
ครับซึ่งหลังจากนะครับพระสงฆ์
วตาปุคลานังปุคลปัญญาติ
วางดอกไม้จันทน์แล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ข้าราชการที่แต่งกายด้วยเครื่อง
พยวิโมตตาคามโกโมโทชโนโค โพพโย อาคัมภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปัน ปุริปโท อุปราปนิลา
นะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับ
สัพเพเตกุศลโมลา
วางดอกไม้จันทน์ตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ
วาปนะกุศลโมลาสัพเพเตธัม กุศลาเยเจติกุศลธรรมาสัพเพ กุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนะกสุ
ครับโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญนะครับท่าน สมศักดิ์บุญเงินนะครับและท่าน
เลนะเอกโมลาสัพเพ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เต
ได้เข้าไปกราบสักการะนะครับ
มากุศลา
หลวงพ่อประธานสงฆ์
ตุปัจจโย อาโยสมนัน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ
ปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจ
ได้เข้าไป กราบนะครับหลวงพ่อผู้เป็นประธานสงฆ์นะครับและ
นิสยปัจจโย
หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดวุฒารามครับ
อุปนิสยปัจจโยปุเรตปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจ อันติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจ อวิคตปัจจโย